ค่ะพี่น้องวันนี้นะคะสิมาพูดถึงเรื่องราวของซอแอนกับบอสบอยหลังแต่งงานมานี้ก็คือโอ้ยข่อยงืดพี่น้อง
มีเรื่องมีมือมีเรื่องมีเล่าวบ่เว้นมื้อเว้นวันอีหลีค่ะพี่น้อง
แมน นี่แหละพี่น้องมื้อนี้เสียบอกถึงเรื่องราวที่ว่าบอสบอยกับซอแอนที่ปั่นป่วนแห้งช่วงนี้นี่นะคะพี่น้องคะจังใดไปถารับชมรับฟังกันเลยพี่น้อง
แม่นค่ะ ค่ะก็หลังจากที่เราสองคนได้เกริ่นมานะคะว่า
อืม
มันเป็นยังไงเรื่องราวเป็นมาเป็นยังไงทำไมบอกว่า
อืม
FC ประสาทแดก FC ก็เห็นรักพี่แอนพี่บอยดีนี่
อืม
พี่น้องมันก็มีคนฮัก แล้วมันก็ต้องมีคนเกลียด
ก็ต้องมีคนเกลียด
แต่นี่เพิ่นบ่ได้เกลียดค่ะพี่น้องเพิ่นฮักฮักเกินไป
ฮัก ฮักแบบไม่มีขอบเขต
ใช่รักเกินไปแล้วแบบไม่มีขอบเขตจนทำให้แบบ
เออ
FC ต้องออกมาพูดไลฟ์สดออก่มาเมื่อวานที่เพิ่นกำลังเดินทางไปทำงานอยู่ที่
ใช อืม
เสรีการไฟฟ้านะคะ พี่น้องอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นค่ะ
จังหวัดขอนแก่นค่ะอืม
ก็คือเป็นป้า FC ท่านหนึ่งนะคะที่
อืม
เฮ็ดหยังเกินขอบเขตพี่น้อง
อืม
บอกหยังก็พูดเกินขอบเขต เฮ็ดโตเกินขอบเขตเกินไป
อืม จนทำให้ศิลปินอึดอัดใจ
แม่นค่ะ
จนซอแอนกับบอสบอยเดี๋ยวออกมาไลฟ์สดระหว่างที่ไปเดินทางทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นเนาะ
แม่นค่ะ ค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ออกมาไลฟ์สดก็พูดถึงเรื่องราวนี้แหละว่าเฮาก็เห็นพี่บอยพูดอยู่เดะว่า
อืม อืม
มีคนทักมาอีกแล้วว่าให้ข้อยเซาเป็นหมอลำหมู่
อืม
เอาอันนี้ก็คิดว่าสิเรื่องน้อยๆเด้อพี่น้องบัดนี้ เพิ่นก็ต้องออกมาอธิบายไลฟ์สดอธิบายให้เข้าใจอยู่อีกอยู่ดี
อืม
เพราะว่า FC มีเป็นแสนบางคนก็ไม่เข้าใจบางคนก็เข้าใจ
อืม
เพิ่นก็ออกมาเพิ่นก็บอกว่า มีหลายเหตุการณ์พี่น้อง
ค่ะ
อย่างเช่นโทรไปหา แม่พี่บอยศิริชัยแม่แตนบ่
อืม งงบ่ได้เบอร์มาแต่ไหน
แม่น
โทรมาหาว่าอันนี้เด้ออันเดี๋ยวเขาก็เลิกกันบ่หรือจั่งใด
แม่นโทรว่า ต่างๆนานาแหละพี่น้อง แต่ว่าแม่แตนบ่อยากเว้าให้พี่บอยศิริชัยฟัง
อืม ก็คือทั้งหมดในเรื่องก็คือเป็นเรื่องของเชิงลบทั้งหมดเลยอืม
ค่ะ บัดนี้เพิ่นหลุดปากมั้งลูกชายเพิ่นเลยสอว่าเป็นอิหยังให้เว้ามาให้หมดเพิ่นก็เว้าให้ฟังจนพี่บอยได้สูน
อืม ค่ะ ศูนย์ตัวเนาะโทรมาหาฮอดแม่
แม่น เพิ่นว่าเอ้าได้เบอร์มาแต่ไส
อืม
พี่แอนอรดีก็เลยว่าแต่เบอร์ข้อยเลาก็มีพะนะ
อืม
เอ้าคือสิเก่งคักแท้หาเบอร์มา หาเบอร์มาไม่ใช่ว่าหามาติดต่องานหรืออะไรนะ
อืม
หาเบอร์มาโทรปั่นประสาทแหม
โทรปานนี้เขาคิดหลายโทรปานนี้เขาเลิกกัน
อีหลี บอกว่าอะไรเธอสาวพลอยบอกว่า พี่บอยศิริชัยน่ะ เป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
จันเสียไป10 นาที
ก็ไปลักหาผู้สาวอื่น
เออไปหาเอากับผู้อื่นมาสิแหมพี่น้อง
อืม อุ๊ย
เอาผัวเขาเขาก็สิฮู้อยู่ตัวว่าเป็นแนวใดพี่น้อง
เออ
เว้าไปฮอดพุ่นเงินค่าสินทรงสินสอดว่า
อืม เงินน่ะก็ไปเช่ามา จั่งซั้นจั่งซี้
แม่น ไปเซามาเอาหน้าว่า100
โอ้
ล้าน เงินเพิ่นค่ะพี่น้องเพิ่นสิไปเซามาหยังแต่เช่า
อืม ถ้าเช่ามันมีอีหลีอยู่มันมีจริง
มีทุกวันนี้มีเช่าสินสอด แต่ว่าเขาจะไปเช่ามาทำไมเงินเขาก็มีทั้งพี่แอนพี่บอยมีเงินสิไปเซามาหยัง
อืม อืม ค่ะ อืม
แล้วบัดนี้พอโทรไปหาพี่แอนโทรไปบ่อยเด้
อืม
โทรไปเอาตัวเองเปรียบเทียบแบบเปรียบเทียบให้เอาง่ายๆซะ
คือมนุษย์ป้าผู้หนึ่งไปเปรียบเทียบใส่
มนุษย์ป้า ใส่ตัวเองบอกว่าตัวเองอาบน้ำร้อนมาก่อนแล้วบอกพี่แอนอรดีว่าแบบ
อันนั้นเออ
ป้าแบบเคยเจอผู้ชายแบบนี้มา
อืม
เดี๋ยวบอยก็เป็นแบบนี้แบบเดี๋ยวกลับไปมีผู้นั้นมีผู้นี้เปรียบเทียบใส่กับของว่าพี่บอยศิริชัยสิเป็นจั่งซั้นจั่งซี้โทรหาแอนแล้วก็ด่าพี่แอนพี่น้อง
อืม แม่นค่ะก็คือแบบว่านี่แหละอย่าไปอันฮักกันอย่าจั่งซั้นจั่งซี้เลิกกันซะเพราะว่าผู้ชายนี่มันเป็นจั่งซี้ซุคนเพิ่นว่าอืม
ตัวเองเคยเจอปัญหานี้มาก่อนไม่อยากให้แอนเจอ
อืมสงสารแอนอุ๊ย
พี่แอนก็เลยว่าเพิ่นด่าเลยได้โทรมาดูแลพี่แอนด่าเลยว่าเศร้าถออย่ามาบอกแบบนี้เลิกโทรมาได้แล้วปวดหัวก็คือบ่อยากอธิบายเพราะว่าหยังว่าติแม่นอธิบายไปว่าผัวข่อยบ่ได้เป็นจั่งซั้นเป็นจั่งซี้ก็บ่ฟังคือเก่าเพราะว่า
อืม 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 อืม
คุณคิดแบบนั้นแล้วไงจะอธิบายไปแล้วมันได้อะไรล่ะ
อืม
ถูกไหม
เหมือนกับเออเว้าไปซื่อๆบ่มีหยังเข้าหูประมาณนี้แหละ
แม่นค่ะบอกไปก็บ่มีหยังเข้าหูพี่น้อง บอกให้เพิ่นเซาเฮ็ดวงแหน่ล่ะบอกให้เพิ่น
อืม
เหมือนวงการชีวิตศิลปินทุกอย่างจนศิลปินเกิดความอึดอัดใจ
อืม อืมก็คือจั่งว่าแหละถ้าเจ้าแบบถ้าดีพอทำไมตัวเองถึงเลิกกับ คู่รักเออทำไมถึงเป็นแบบนี้
มัน เพราะเจ้าประสาทแดกไงเจ้าเลยเลิก
โอ้ ย อืม
เพราะปันเรื่องที่บ่มีสาระพี่น้องโทรมาหาเพิ่นจนเพิ่นแบบเพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นก็เมื่อยแล้ว
อืม
จนต้องออกมาไลฟ์สดพูดความในใจทุกอย่างอธิบายให้เข้าใจว่าสิ่งที่เป็นน่ะมันบ่แม่นแบบว่าไม่ใช่สิ่งที่เหมือนที่พวกคุณคิดนะ
อืม
คือเพิ่นก็คิดอันเพิ่นว่าพี่แอนว่าจั่งซี้เนาะ ข้อยก็รู้ดีล่ะว่าอั่นผัวข้อยเป็นจั่งใดบ่ซั้นข้อยบ่แต่งงานกันดอก
อืม
ข้อยก็จะรู้จักกันดีปานนั้นล่ะ
อืม
ก็จริงถ้าเขาเจอกันปุ๊บปั๊บเขาจะแต่งงานทำไมเขา
ก็ แม่นบ่แม่นรู้จักกัน2-3มื้อเนาะมันก็เป็นปีเป็นอันนี้แล้ว
อันนี้เขาศึกษาดูใจกันมาแล้วเขาแบบอยู่ด้วยกันแล้วมันโอเค
อืม
หน้าเวทีพี่น้องกับหลังเวทีบ่คือกันเด้อค่ะ
อืม
หน้าเวทีเป็นการแสดงนะคะ เรื่องงอนเรื่องหยังก็ช่างเป็นการแสดงแต่หลังเวทีเขารักกันดีเขาแบบ
อืม รักกันดีค่ะเห็นบ่ไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่หวานยั่วๆหวานคักหวานแน่ฮักกันดีกับมาโอ้
แม่นค่ะพี่น้อง
FC ประสาทแดก
บัดนี้ทางพี่บอยก็ไปปั้นเลยบัดนี้
อืม
อันนี้ก็ FC Account อวตาร
อื
ชอบโพสต์ชอบพิมพ์เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะสาวคำพลอย
ม อืม ยังไง
พิมพ์ไปบอกว่า แอนอรดี มีเสียเศรษฐีขอนแก่นจะมาเอาไปมาเลี้ยงอย่างนั้นอย่างนี้จะไปแต่งงานกับแอนทำไม
อืม
คิดดีๆนะก่อนจะแต่งงานจังสันจังสิ
ประสาทแดกอีหลีแหละ
พิมพ์มาเป็นอันพิมพ์มาเป็นเรื่องเป็นราวเป็นยาวเลยร่ายยาวมาเลยจนพี่บอยบอกว่าจนพี่บอยจงไปถามพี่แอนว่าแม่นอีหลีติ
อีหลี อืม อืม
เธอมีเสียมีหยังสิมาเอาอีหลีบอก อัน <laughs> บัดนี้ถืกตอกกลับบัดนี้พี่แอนอรดีบอกว่า เจ้านี่ก็ไปหาอ่านแต่แนวหมู่นั่นล่ะจั่งซี้
อืม
พี่น้องมันสิบ่อ่านได้จั่งใดพิมพ์มาจั่งซี้มันก็เราก็ต้องคิดมากเราสิแต่งงานอยู่แล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่มีคนพิมพ์มาจั่งซี้สิว่าจั่งใด
อืม คือจั่งอั่นข่าวก่อนแต่งกันก็ว่าโอ๊ย5 ปีนั่นเดี๋ยวก็เลิกกัน
เออว่าเพิ่
ว่ากันเออ
นสิเลิกกัน
ตั้งแต่ก่อนจะแต่งงานแล้วก็หลังแต่งงานนั่นคือทั้งซ้อแล้วก็บอสมีข่าวดราม่าเยอะมากเนาะ
รู้สึกว่าดราม่าจะเยอะแต่ ยังไงก็ตาม FC เพิ่นกำลังใจดีกว่าค่ะ
อืมป้าทางเอบีนี่คือ number one จริงๆ
หนักแน่นแฮงบ่เคยสิ
อืม
เอียงเอนไปทางใดเลยพี่น้อง
อืม
ฮักก็คือฮัก มันก็จะมีส่วนน้อยแหละที่แบบ พอแต่งงานกันแล้วใช่ไหมก็บอกว่าเลิกติดตามแอนกับบอยไม่ติดตามแล้ว
อืม อ
แต่งงานกันืแล้วแบบนี้มันก็มีพี่น้อง
ม
แต่อันนี้เพิ่นก็เข้าใจ แล้ว
หามอะไรดอกเนาะ
มีหลาย account
ค่ะ
แล้วมี account หนึ่งเป็น account น่าจะเป็นคนแบบทางลาวอันนี้ก็ไม่รู้นะแต่ว่า
อืม
พี่บอยบอกว่าชอบพิมพ์ภาษาลาวมาแล้วมาด่ามาว่าให้ทุกคลิปทุกอย่างเลย
อืม
คันบ่มักเจ้าก็บล็อก
แม่น
แม่นค่ะ
บ่มักกับบล็อกกับเซาติดตามกับแบบบล็อกทั้งซ้อทั้งอันนั้นเลยทั้งบอสไปเลย
ไม่ชอบก็คือบล็อกไปเลยไม่ต้องมาติดตามไม่ต้องมาคอยว่าคอยด่าแบบนี้มันทำให้ศิลปินเสียความรู้สึก
อืม อืม
แม่นคนฮักเพิ่นสิเป็นแสนก็ซ่าง แต่คันมีคนซ้ำก็ต้องเสียความรู้สึกอยู่แล้วแหละพี่น้อง
อืม
มาว่าให้เพิ่นแล้วพี่แอนอรดีก็
ค่ะ
บอกหลายแนว
บอกว่าจั่งใด
บอกว่าขอบคุณป้า
อ๋อคนที่คิด
ขอบคุณที่ซื้อบัตรมาดูเราขอบคุณที่คอยสนับสนุนเราอยู่ตลอดแต่ว่าบางทีการที่คุณรักเรามากเกินไปแต่คุณไม่มีขอบเขต
อืม อืม
คุณก้าวก่ายความเป็นเราเกินไปมาสอนแหมพี่น้อง
อืม
ผู้ลางคนทักมาสอนมาว่าเพิ่น
ก็คือเพิ่นบ่แม่นเด็กน้อยแล้วเพิ่นอายุ30แล้วมันไม่ใช่เด็กอายุ 15 16อืม
วุฒิภาวะเพิ่นมี แล้วพี่บอยศิริชัยก็ใช่ว่าจะเป็นเด็กน้อยนำบ้านนำท่านำทุ่งเป็นฮอดระดับคณะอันหัวหน้าคณะหมอลำใจเกินร้อย
อืม ค่ะ
สิเอาโอ้ย เพิ่นบ่เฮ็ดให้เจ้าของเสียหายง่ายดอกอีหลี
อืม
เพิ่นรู้จักซุแนวแหละค่ะพี่น้อง
เพิ่นฮักกัน ถ้าเพิ่นฮักกันบ่มาแต่งงานกันบ่มาแบบสิสร้างฐานะครอบครัวกันดอกเซาซะยายเซาซะป้า
มีที่มีบ้านนำกันเป็นร้อยร้อยไร่ร้อยร้อยล้าน
อืม ทั้งแบรนด์อะไรแบรนด์ แบรนด์นั่นหยังก็
แม่นยาซะหวยจำบ่ได้พี่น้อง
เอ อ ทั้งแบรนด์ทั้งสร้างนั่นสร้างนี่ด้วยกันเซาซะความคิดแนวนี้
เยอะแยะมากมาย เพิ่นก็ฝากไว้แล้วสุดท้ายก็แบบ
อืม
ขอให้ติดตามอย่างมีขอบเขตนะคะติดตามแบบอย่าเกินเลย
อืม
แอนแบบพี่แอนแกมีวุฒิภาวะพ่อแล้วก็แบบรับฟังทุกอย่างทุกคนที่ทักมาโทรมาแต่ว่า
อืม
บางสิ่งบางอย่างถ้ามันเกินเลยเกินไปก็ทำให้ศิลปินอึดอัดใจ
อืม
แล้วก็ขอขอบคุณป้าคนนี้ที่ทำให้ ได้รู้อะไรหลายๆอย่าง ก็คือเฮ็ดให้ FC เฮ็ดให้หลายคนได้ฮู้ถึงตัวพี่แอนพี่บอยเยอะขึ้นกว่าเดิม ใช่ไหมล่ะ
ใช่ ใช่
แต่ก่อนเพิ่นไม่ค่อยมาโพสต์มาอะไรแบบนี้นะ พอเพิ่นเริ่มออกมาอธิบาย FC แฮ่งฮักเพิ่น แฮ่งเข้าใจในตัวเพิ่นว่า แต่ละมื้อแต่ละเว็นเพิ่นต้องมีเรื่องเครียดเรื่องหยังส่ำใด
FC ก็จะแบบเหมือนกับห่วงใยเนาะ ห่วงใย ซัพพอร์ตเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆ
คนที่รักจริงๆนะ แม้นเขาจะแต่งงานกันน่ะ เขาก็ยังฮักอยู่คือเก่า แล้วบางคนเห็นว่าคนที่เราชอบ ศิลปินที่เราชอบไปแต่งงาน จะเลิกติดตาม อันนี้ก็แล้วแต่คุณไปเลย เพราะว่ายังไงศิลปินอะ ยังไงยังไงก็ต้องมีชีวิตคู่ค่ะพี่น้อง
แม่น
เพิ่นบ่แม่นว่าสิ FC เข้าใจอยู่ว่ารัก อาจจะติดตามไปตลอดชีวิตเลยก็ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ว่ากัน แต่ FC เนาะพี่น้อง บ่แม่นผัว
ก็คือ ข่อยสิว่าจั่งใดดีวะ ก็คือ FC ก็คือศิลปินที่เราชื่นชอบ ใช่ ที่เราฟังแล้ว
เป็นอีกส่วนหนึ่งในชีวิต
เออ ที่เราดูแล้วมีความสุข ที่เราทำอะไรแบบดูเขาแล้วมีความสุข ไม่ใช่แบบว่าจะเอาไปครอบครอง มันไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะพี่น้อง
มีครอบครัวของเขา
แม่นค่ะ เขาต้องมีครอบครัวของเขา
ใช่
เพิ่นกะยอมรับในจุดนี้ว่าหาแต่งงานกันกระแสสิตก แต่บ่ตกค่ะพี่น้อง แค่มีดราม่าเล็กๆน้อยๆนี่แหละค่ะ เข้ามาจน เอาง่ายๆซะ FC ประสาทแดกค่ะพี่น้อง เฮาก็อยากมาเว้า เว้าไปเว้ามามันสิสูนกว่านี้พี่น้อง บางเทื่อมันเกินไป ไปละเลยความเป็นตัวตนของเพิ่นเกินไป ก็เฮ็ดให้ศิลปินน่ะอึดอัดที่จะอยู่ในบางจุดนะคะ
สำหรับมื้อนี้เนาะ ก็มีข่าวนี่แหละค่ะพี่น้อง
แม่น
ข่าวมหากาพย์ของการที่ FC ปั่นป่วนซ้อกับบอสแฮงในช่วงนี้
ซึ่งเป็นมหากาพย์มาหลายหลายอาทิตย์หลายเดือน ตั้งแต่แต่งงานกันมา
ค่ะ ยังไงเราสองคนก็นี่แหละค่ะ
เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนค่ะพี่น้อง แม่นค่ะ
แล้วก็แบบ เราก็แบบว่าเฮาก็เบิ่งคลิปซ้อกับบอสตลอด
คอยซัพพอร์ตอยู่แบบนี้ตลอดไปค่ะพี่น้อง ค่ะ ซึ่งเป็น FC ตัวน้อยๆ แต่ก็ยังคอยซัพพอร์ตอยู่ตลอดเวลาค่ะพี่น้อง ค่ะ สำหรับมื้อนี้เฮา ไปก่อนค่ะ สาวเนยกับสาวพลอยไปกันค่ะ
ค่ะ